สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ พลเอก เกรียงไกร รับมอบเงินจากสถาบันพระปกเกล้า เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา พลเอก เกรียงไกร ศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานของวุฒิสภาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ รับมอบเงินจำนวน 100,000 บาท จากรองศาสตราจารย์อิสระเสรีวัฒนวุฒิ เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ รองศาสตราจารย์อิสระเสรีวัฒนวุฒิ เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้ากล่าวว่า วันนี้ได้นำคณะมาร่วมมอบเงินจำนวน 100,000 บาท ซึ่งเป็นการรวบรวมคอนเน็กชันจากผู้นำภาคส่วนต่างๆ จากศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า เพื่อมอบผ่านทางศูนย์ประสานงานของวุฒิสภานำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ทั้งนี้สถาบันพระปกเกล้าในฐานะคลังสมองของชาติ เมื่อประเทศมีปัญหา ทางสถาบันพระปกเกล้าจะหาวิธีการแก้ไขปัญหา 3 มิติ ผ่านทางวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น ดังนี้ มิติที่ 1 ทำให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการป้องกัน มิติที่ 2 ทำให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการรับมือและแก้ปัญหาเมื่อปัญหามาถึง และมิติที่ 3 ทำให้ท้องถิ่นสามารถดูแล ฟื้นฟู และเยียวยาในการแก้ปัญหาน้ำท่วม ด้านพลเอก เกรียงไกร ศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานของวุฒิสภาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ กล่าวขอบคุณสถาบันพระปกเกล้าที่มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ทั้งนี้ขอฝากสถาบันพระปกเกล้านำมาตรการป้องกัน รับมือ และดูแลฟื้นฟูพื้นที่น้ำท่วม ไปพิจารณาศึกษาเป็นรูปแบบ เพื่อนำไปสร้างโมเดลให้กับรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ระดับท้องถิ่นนำไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม และพร้อมรับมือกับปัญหาภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ